วิธีการคลาย belt เพื่อให้ เอาน้องเข้าไปนั่ง มันจะมีอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็น ให้กดลง ให้กดลง ให้กดลงแล้วดึง แล้วดึงเฉพาะสาย belt ให้ดึงเฉพาะสาย belt ตัวนี้สีขาว ให้ดึงเพื่อขยับออกมา เพื่อให้มันยืดขึ้น แล้วก็เอาเวลาปลดสาย belt ให้กดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ แล้วตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาแล้วเอาออก แล้วเอาน้องใส่ เอาน้องใส่แล้ว เวลาล็อกให้เอาประกบกันเท่านั้น ไม่งั้นมันจะล็อกไม่ได้ ถ้าเข้าข้างเดียวมันจะล็อกไม่ได้ ต้องประกบกัน ถ้าประกบกันแล้วมันจะล็อกได้ แค่นี้ แล้วก็ดึง สายตัวนี้ ให้สาย belt กระชับ